ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิบัติการเบเกอรี่นะคะอีกชนิดหนึ่งที่เราจะมาปฏิบัติกันนะคะเมนูของคลิปนี้ชื่อว่า Banana Caramel Frappe and Chocolate Mousse นะคะตัวนี้จะทำอะไรบ้างทักษะของมันนี้คือการตีมูสโดยโดยภาพรวมว่าเวลาเราจะทำมูสเนี่ยเราจะทำโดยใช้อะไรบ้างโดยวันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นตัวช็อกโกแลตแล้วก็อาจารย์เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นไส้ของกล้วยซึ่งเราจะเอาไปทำให้เกิดคาราเมลแล้วก็มีการ burn หน้าแต่งกลิ่นแต่งรสด้วยเพราะว่าผลไม้ที่เราจะใช้กับตัวช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างที่เข้ากันได้นะคะก็อาจจะเป็นกล้วยก็ได้ ส้มนะคะหรือไม่ก็คือมะพร้าวนะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่เข้ากันกับตัวช็อกโกแลตอ่าวันนี้ก็เลยจะเป็นการทำมูสช็อกโกแลตแต่ว่ามีการสอดไส้กล้วยที่เอาไป ทำเป็นคาราเมลมาด้วย ส่วนประกอบอันแรกที่เราจะใช้ก่อนอื่นที่จะทำเลยก็คือเราจะทำตัว banana นะคะ banana ที่เป็นตัว frappe นะคะแล้วก็มีการทำน้ำตาลเคลือบนะคะ เราจะใช้กล้วยหอมนะคะ นักศึกษาควรเลือกกล้วยหอมที่ค่อนข้างมีลักษณะที่ตรงอ่ามันง่ายในการที่เราจะเอาไปใส่ในพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือควรจะเลือกกล้วยหอมที่ค่อนข้าง กึ่งสุกแล้วนะคะเพราะว่าอะไรถ้าหนูเลือกกล้วยหอมที่ห่ามไปเนี่ย กล้วยของหนูเนี่ยเวลากินมันจะเฟื่อนอ่าเราจะเอาไปให้ความร้อนเพื่อให้น้ำตาลในกล้วยเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกกล้วยที่ค่อนข้าง ไปทางด้านเกือบใกล้ใกล้จะใกล้สุกแต่ว่าไม่ได้ใกล้สุกแบบงอมนะคะอ่าวิธีการที่เราจะนำกล้วยมาใช้ทำคาราเมลเนาะเอ่อให้นักศึกษาปอกนะคะ ปอกกล้วย ปอกเปลือกนะคะของกล้วยออกมาทีนี้นักศึกษาจะเห็นไหมคะว่ามันจะมีเส้นใย อ่าอยู่ นะคะขออนุญาตนะคะ อ่าเป็นเส้นแบบนี้นะคะให้นักศึกษาเนี่ยดึงเส้นที่เป็น เอ่อส่วน ของ ผิวออกไปนะคะเพราะว่าถ้าเรา นำตัวผิวตัวนี้ยังอยู่เนี่ยมันจะดำได้ง่ายเวลาเข้าไปอยู่ในตัวมูสแล้วเนี่ยเวลาตัดออกมามันจะไม่สวยนะคะนักศึกษาจะเห็นว่ามันจะเป็นริ้วนะคะ นั้นดึงออกให้ได้มากที่สุด อ่าพอได้แล้วเนี่ยเราก็ตั้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำตัวคาราเมลกัน ตัวคาราเมลที่เราทำนะหลักๆนะคะก็คือใช้ตัวน้ำตาลทรายมาทำเป็นคาราเมลนะคะส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งที่อาจารย์ใช้นะคะก็คือตัวน้ำส้มนะคะส้มส้มซันควิกนะคะหรือน้ำส้มเข้มข้นก็ได้ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้กล้วยมีกลิ่นหอมมากขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นส่วนประกอบของตัว banana frappe เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่แค่สามอย่างเท่านั้น ต่อไปนะคะวิธีการที่เราจะต้มหรือทำคาราเมลทำยังไงนะคะอาจารย์ใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปในหม้ออย่างเดียวเลยนักศึกษาไม่ต้องใส่น้ำหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลเนี่ยลงไปใน หม้อนะคะ หรือว่ากระทะก็ได้ แล้วก็เปิด ไฟนะคะ ตั้งนะคะ เกลี่ยให้น้ำตาลเนี่ย มันอยู่ทั่ว ฐานของตัวหม้ออยู่ตรงก้นหม้อนะคะ กระจาย แล้วเราปล่อยค่ะ ปล่อยให้น้ำตาลเนี่ย ค่อยๆไหม้จนเป็นคาราเมล ไฟที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นลักษณะไฟกลางนะคะ ไฟกลางก่อนนะคะ เพื่อให้ น้ำตาลมีการไหม้ ทีนี้เวลาที่ปล่อยให้น้ำตาลเขาไหม้นะคะ นักศึกษาค่อยๆปล่อยไป แล้วถ้าสมมติว่าด้านข้าง มีสีน้ำตาลหรือมีลักษณะที่จะไหม้ก่อน ก่อนที่อื่นเนี่ย ก็ให้ใช้แปรงชุบน้ำนะคะ ปาดด้านข้าง ก็จะทำให้คาราเมลของเราเนี่ยมันไม่กลายเป็นสีดำนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าข้างๆเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก่อนเพื่อนเลยนะคะ พอน้ำตาลนะคะ เริ่มที่จะละลายนะคะ อ่า ให้นักศึกษาเนี่ย ค่อยๆหรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อน เราจะต้มจนกว่า น้ำตาลมันจะกลายเป็นสีคาราเมลทั้งหมดนะคะ อ่า ปล่อยไปเรื่อยๆเลยให้เขา ละลายตัว อ่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ปล่อยให้น้ำตาลนะคะ ละลายจนกลายเป็นคาราเมลเนาะ ให้เขาเนี่ยมีสีออกน้ำตาลทองนะคะ อ่า นักศึกษาสังเกตนะ อ่า มันก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะ พออาจารย์ใช้พายนะคะ ปาดเข้าไปเนี่ยจะเห็นความใสของน้ำนะคะ น้ำตาลที่เราละลายออกมาแล้ว จากนั้นค่ะ เราจะเอากล้วยเนี่ยเอามาใส่นะคะ ในตัวคาราเมลของเรา เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มันเคลือบแล้วก็กล้วยมีความความหวานนะคะ ตอนนี้เนี่ยให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการทำ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราจะเอาตัวคาราเมลเนี่ยให้เคลือบกับกล้วยของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ เวลาอาจารย์เลือกกล้วยเนาะ อาจารย์ก็ใกล้ๆที่กล้วยจะสุก แต่ว่าไม่ไม่ถึงขั้นแบบสุกเกินไป ถ้าสุกเกินไปเนี่ยมันก็จะเละนะคะ อ่ะ หนูดึงคาราเมลขึ้นมาให้มันเคลือบไปทั่วตัวกล้วยนะคะ ให้มันกลายเป็นสีน้ำตาลทองนะ สวยๆนะคะ จะหนืดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ พอตัวคาราเมลเนี่ยเคลือบตัวกล้วยเสร็จแล้ว ให้นักศึกษาเอาน้ำส้มเข้มข้นใส่ลงไปนะคะ อันนี้เนี่ยพอมันเป็นน้ำมันจะฟูขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาตอนทำระวังด้วยว่าคาราเมลมันจะกระเด็น อ่า โอเค ทำไมอาจารย์ใส่ตัว น้ำส้มมาในการทำกล้วยคาราเมล เพราะว่าอาจารย์อยากให้กล้วยอ่ะมันมีกลิ่นหอมนะคะ พอใส่น้ำส้มเข้มข้นลงไปเนี่ยตัวคาราเมลของหนูก็จะหนืดขึ้นนะคะ แต่ถามว่าอาจารย์คะตัวนี้หนูไปทำเป็นตัวลูกอมได้ไหมไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีตัวน้ำเชื่อมตัวอื่นเข้าไปแทนมีตัวเนื้อผลไม้เข้าไปแทนเนี่ยอ่ามันจะหนืดมันจะไม่เกาะตัว หรือแข็งเป็นก้อนมันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ ต้มนิดนึงนะให้ตัวกล้วยเนี่ยมัน ได้รับ <coughs> รสชาติของความเป็นคาราเมลแล้วก็มีกลิ่นส้มอยู่ในนี้ด้วยเวลาที่หนูเอาไปกินกับตัวมูสช็อกโกแลตเนาะที่เป็นไส้มูสช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะเข้ากัน ดีนะคะโอเค อันนี้เราก็จะปล่อยเขานะคะให้เขาเคี่ยวอยู่ในนี้ประมาณสัก สองถึงสามนาทีนะคะพอเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะสิ่งที่ทำต่อไปคือเราจะเอากล้วยนะคะขึ้นมา พักนะคะให้มันเย็นสนิทก่อนก่อนที่จะเอามาใส่เป็นตัวไส้ของตัวมูสนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องปล่อยให้เขา ต้มต่อไปสักเล็กน้อยนะแต่อย่าต้มต่อไปจนเปื่อยนะคะไม่งั้นเนี่ยหนูไม่จะไม่สามารถยกกล้วยขึ้นมาได้ โอเคอันนี้เกือบได้แล้วค่ะนักศึกษาจะดูเนาะเห็นไหมคะว่า ก็จะ มีความหนืดเพิ่มขึ้นและกล้วยก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นนะคะอ่าถ้าใครอยู่ หน้าจอนะคะถ้าได้รับกลิ่นเนี่ยจะได้รับกลิ่นส้มขึ้นมาเลยหอมมากนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเข้ากับตัวช็อกโกแลตด้วยนะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ อ่าเกลี่ยให้เขาเข้ากันกลับด้านก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นกล้วยหนูจะต้องไม่ไม่ สุกงอมจนเกินไป อ่าโอเค มาต่อไปนะคะอาจารย์ก็จะเอามา วางนะคะใน จานพักไว้ให้เย็น แต่ก็มีเทคนิคเหมือนกันนะคะอีกนิดนึงก็คือถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์หนูเพียงพอเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้เบิร์นไฟนะคะเข้าไปที่ผิวกล้วยหน่อยมันจะทำให้ตัว ตัวกล้วยของหนูเนี่ยมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ตอนเอาขึ้นมาพักให้เย็นนะคะ อ่า นักศึกษาก็สามารถ ราด ตัวน้ำเชื่อมคาราเมลนะคะ เข้าไปบนหน้าอีกเล็กน้อย ได้อ่ะตอนนี้นะคะ ลักษณะกล้วยที่ได้ก็จะเป็นลักษณะกล้วยที่มี สีน้ำตาลทองแล้วก็มีสีส้มเล็กๆอยู่ในนี้นะคะ ถ้าอยากให้มันหอมหรือมีสีที่ชัดยิ่งขึ้นเนาะอาจารย์แนะนำว่าให้ burn แต่ถ้าไม่มีตัว burn นะคะ ก็ไม่เป็นไร นิดนึงนะคะ ให้ขึ้นสีน้ำตาลทองนิดนึงเห็นไหมคะ ตัวคาราเมลเนาะเขาก็จะ มีความ ไหม้ขึ้นมา แล้วเขาก็จะส่งกลิ่นหอม อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ นะตัวคาราเมลก็จะไพ่ขึ้นมาแล้วด้านข้างสีของกล้วยก็จะแบบมีสีแบบน้ำตาลเข้มๆนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ควันขโมงโฉงเฉงกันเลยทีเดียวอ่ะพอเราทำตัวนี้เสร็จนะคะ ให้พักไว้จนกว่าเขาจะเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่เป็นไส้อ่าเพราะระหว่างนี้เราก็จะมาเริ่มการทำตัวมูสค่ะ